เราก็พูดกับคนที่
จะได้อยู่ในสายตา
หนึ่งประโยคบอกรักที่มีคำว่ารัก
แคร์เธอนะ
มาเรียนไหมคะ
คิดถึงครับมันก็ไม่ต้องใช้
กินเยอะ
ๆวันนี้อยาก
กอดได้ไหม
หมับเขาให้ เวลาเราเห็นคนที่เรารักคนที่เราชอบเนี่ยมันหน้ามันเขี้ยวเนาะเออแล้วแบบมันอยากจะแบบเข้าไปหมับเข้าไปกอดเข้าไปหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ขับรถดีๆนะคะ การที่บอกขับรถดีๆคือการที่เราเป็นห่วง
กินข้าวหรือยังเป็นห่วงนะเราก็พูดกับคนที่สำคัญจริง
ๆถ้าถึงบ้านแล้วก็ทักมาด้วยคือมันมีความเป็นห่วงครับจะได้อยู่ในสายตาเราตลอด
ไปกินข้าวกันไหม วันนี้มาเรียนไหมคะ
เดี๋ยวส่งชีทให้ค่ะจะได้มาเรียนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวด้วยนะครับ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวหรือยังครับคิดถึงครับ มันก็ไม่ต้องใช้คำว่ารักอย่างเดียวก็ได้ครับแค่บอกคิดถึงก็ได้เหมือนกัน
มาหาหน่อยได้ไหม ไม่อยากจะพูดตรงๆไงคะก็แบบว่าเออถ้าเธอว่างก็มาหาเราหน่อยก็อะไรอย่างงี้ก็ได้
เราแคร์เธอนะการที่เราแคร์ใครสักคนมากๆก็คือความรักอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ขับรถดีๆนะถึงบ้านแล้วอย่าลืมบอกด้วย
กินเยอะๆนะอยากให้คนที่เรารักมีความสุขครับ
มากอดไหมมันเป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว
ขอกอดได้ไหมแสดงถึงความห่วงใยและความอบอุ่น
คิดถึงไหมมาหาได้นะ มันห่วงใยอยากให้มาเจอกัน
วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อไปให้ก็รู้สึกว่าซื้อของที่เขาชอบกินก็มันน่าจะทำให้เขามีความสุข
ฝันดีค่ะทุกครั้งที่เราบอกฝันดีใครเรามักจะเป็นห่วงคนนั้นแล้วก็อยากให้เขาฝันดีค่ะ
กินข้าวเยอะๆนะ เขาบอกให้กินข้าวเยอะๆเขาน่าจะเป็นห่วงอยากให้กินข้าวเยอะ
แค่มีเธอในวันธรรมดาก็พิเศษแล้วค่ะเพราะว่าเธอคือทุกอย่างสำหรับเรา
รู้ว่าทำได้แต่เดี๋ยวทำให้ค่ะมันเป็นประโยคที่แบบแสดงความรักแบบเฮ้ยมันดีมากรู้ว่าเออเนี่ยทำได้นะแต่เดี๋ยวทำให้ยูไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวเราทำให้เพราะเราเต็มใจที่จะทำ
ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะเรารักใครเราก็อยากให้เขาอุดมสมบูรณ์กินข้าวก็เจอข้าวที่อร่อย